อ่า นี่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  นี่อีอะอะ อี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  OME เหรอดูก่อนนะว่าเขาได้ปะ ได้ OME OME เหรอ OME V ได้เพื่อนเด็กๆผมทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ลองปิดกล้องก่อน โดมไม่ขึ้นโดมมันขึ้นอยู่นะ ลองปิดกล้องก่อน OME วิ1,000
เอดเฟซมาหน่อยครับกฤตินบำเพ็ญทำโปรไฟล์อนิเมะ
เฮียดแม่อนิเมะด้วย กะลือตินกูว่ามึงมี2โดเนทหรือเปล่าเนี่ยกะลือตินบำเพ็ญ เฮ้ยแฮชแท็ก1,000ให้หน่อยเว้ย น้องไอเนี้ยคนที่ช่วยชีวิตเองเลยนะ เดี๋ยวแล้วกะลือตินไปเป็นทำแอดไปแล้วครับ แอดไปแล้ว แฮชแท็ก1,000หน่อยเว้ย OME เหรอ ไม่รู้ว่าได้หรืออุ้ยได้ด้วยเย็ดแม่หลอดสาด เฮ้ยฟันเหลืองหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่เหลืองหรอมั้ง สาวชอบเป็นเทรนอะไรอย่างเงี้ยไง <coughs> มีผู้หญิงไหมเนี่ย โอ้โหเชี่ยเออเมื่อกี้เจอผู้หญิงแล้วแม่งกูไม่หล่อเกินไม่หล่อหรอวะ เฮ้ย โอ้โหมีแต่คนปาดมองกูไม่เห็นเนี่ยว่ากูไม่หล่อไอ้เหี้ยเจอไอ้ใครวะเมื่อกี้น่ะ กูไม่หล่อใช่ปะมึงเลยเปลี่ยน <coughs> โอ้โห ชื่ออะไรครับเนี่ย
คือ
เอา ขอแบบนัดจบ OC นะ
ใคร
นัดจบ OC อ่ะ
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้ทีครับ
แบบนัดเจออะไรเงี้ยครับ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จักอ่ะ
อยู่วัดไหนอะ
อยู่แบบไหนคืออะไรคะ
อ๋อจังหวัดไหน
จังหวัดไหนครับ
อ๋อสมุทรปราการค่ะ
อุ้ยใกล้กันเลย มาเจอได้ปะ
ได้ปะ
หิวด้วย
หิวด้วย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ชลบุรีครับ
อ๋อชลบุรี
แบบนัดเจออะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
พี่เล่น FiveM ประเทศไรครับ
งั้นผมอยากถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ทำไมอยากถ่ายน้ำมันเครื่องคะ
ครับวิ่งไกลครับ วิ่งจาก พัทยาชลบุรีครับ ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ขอถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอ้โห2 แกลลอน เอาผมจะเอา ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ไหมครับเนี่ย
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิง
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่ะทำไมอะครับ
ทำไมอะครับ
ผมไม่หล่อหรอ
ผมไม่หล่อหรอ
อาจไปเล่าเพราะให้เธอเลี้ยว
รู้เตะ วิโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องสาว น้องสาวได้ยินพี่ไหมเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย
stream อยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้ครับ
stream อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ น่ารักเกินขอเฟซแน่นหน่อยได้ปะ เฮ้ย
พี่ต๊อดดิพี่
สวัสดีน้องสวัสดีสวัสดี
ไปพี่เจอกัน
เวนเจงนิดนึงสวัสดีครับพี่มีแหลม เฮ้ยที่นั่นมีโมเดล ลืมทักหามัน
ฮัลโหลครับ
เหรอครับ
ฮัลโหลครับพี่ต๊อดผมหล่อไหมครับ
หน้ากระทืบอะ
ผมหล่อไหมครับ
ผมหล่อพ่อมึงนะเดี๋ยวกูเคกฮัลโหลครับ ขาสาว
ตอดพี่ตอดพี่ผมโฟกเอง
ว่าไง
สวัสดีครับพี่ตอด
โอ้โห ไหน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 ดูดิมึงผอมยัง
ผอมแล้ว นี่เดี๋ยวผมทำคลิปครบรอบออกกำลังกายให้ดู ผมทำให้ดู
เอาเด
ผมทำแล้ว ผมให้เพื่อนเพื่อนบอกผมเปลี่ยน เนี่ย นะอันนี้ก่อนนะ
อ่ะ
ขอแม่พี่
แล้วไหนมึงถอดแว่นดิ ไหนยืนดิ
อืม
หนึ่งเพลงอ่ะอันหนึ่งเพลงให้พี่ดูหน่อย
ผมเนี่ยได้ไม่ได้ยินเพลงอ่ะ
มึงก็เปิดเพลงดิเปิดพร้อมกันเดี๋ยว
เอาเพลงอะไรอ่ะ
อาจจะเต้นได้เดี๋ยวกูปลดแบน TS แค่นั้นแหละ
หมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เอาเร็วๆเปิดเลยเปิดเลย
เพลงอะไรอ่ะพี่ต๊อด เพลงอะไร แป๊บนึงหาเพลงก่อน
อยู่บ้านข่อย
อยู่บ้านคอย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดแล้ว
ใช่ เวอร์ชันนี้นะ200,000 2.3 2.3 แสนวิวอ่ะ
เออเวอร์ชันไหน 2.3อ๋อเห็นละ Snoop Dogg
ดีเจบุ๊กอะของดีเจบุ๊กอะ
อ่า
เอายังเปิดพร้อมกันนะ
อ้าวยังไม่เปิดหรออ่ะเปิดอ่ะเปิดแล้ว
หนึ่งเอาไหมหนึ
เอาใหม่
่ง หนึ่งสองสาม อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
<laughs> เอา
เอาจบเพลงนะโอเคปะ
จบเพลงไงหรอ
เอาเร็วๆมาแล้วเนี่ย
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม
เฮ้ย นี่ ยิบ ฮึบ
มากส้มโอมากยมมากมี
ฮึบ ยิบ ฮึบ นี่
นอกจากนี้ก็มากกอกมากขาม
ฮึบ ยิบ นี่
เป็นทุกยามมากเฟืองมากเผา
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ว่านเจ้าเจ้าก็ลามุดลำไย
นี่ ยิบ ยิบ อ่ะ
หน่วยไส้ไส้ก็มากพางมากม่วง
ฮึบ ฮึบ ยิบ
อยู่เลียบควงกับแมนต้นมากเขือ
ฮึบ ฮะ ฮึบ
ยับไปเนื้อก็ต้นมากขี้หุด
นี่ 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 นี่
จับตูดปุดก็มากเดือแขมคอง
ฮึบ นี่ ฮึบ
มีมากจองมากจับมากกล้วยเป็ดอวยสวยก็เข้าโพดซาลีไล่อีลีก็เต็มส่วนเต็มให้
ฮะ ดมเคหน่อยดมเคหน่อยนี่ นี่ นี่ ฮึบ ฮึบ ท่าจกหีท่าจกห
หน่วยให
ี
ญ่ๆก็แมนมากแตงหลาย
นี่
แต่ว่าคนกินไล่นั้นแมนมากกล้วย
นี่ นี่
มีทั้งหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่ไล่แนว
ท่าเลียท่าเลียด้วยท่าเลีย
หน่วยแฮวแฮวของว่ามากกล้วยตีบ
นี่ นี่นี่อูรีบสายฟ้าซะด้วยยิบ
ทั้งจะรีบแต่มันก็แสบหลาย
ยิบ
ส่วนกล้วยไข่น้อยอยู่แต่หน้าหัก
ฮึบ ฮึบ
สาวแก่มักเพราะว่ามันหอมหวาน
ถ้าดมรักแร้ด้วยถ้าดมรักแร้ด้วยนี่
หน่วยใหญ่แซ่บก็ห้องมากล้วยน้ำว้าสาว 15นั้นมักกินกับข้าวแต่ว่ามากกล้วยเงาหันที่ทั้งยาวทั้งใหญ่
นี่ นี่ ยิบ ฮึบ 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 ฮึบ
วิตามินมันก็เลยมีหลายเพราะมันใหญ่มันยาวเพราะมันยาวมันใหญ่แม่นตัว
ถ้าดมกินปากตัวเองด้วยนี่ ฮึบ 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 ถ้าปัดขี้ตาถ้าปัดขี้ตาถ้าปัดขี้ตาหน่อย ครับปัดเป๋ปัดเป๋ด้วย
นี่ก็คือสรรพคุณมากกล้วย
เฮ้ เฮ้ เฮ้
รวยลือทุกก็กินได้คือกัน
เฮ้ เฮ้
เพราะกล้วยนั้นละเป็นยอดอาหารค่อยจึงอยากบอกทานละผู้มักกินกล้วย
เฮ้ นี่ นี่ ฮึบ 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 ฮึบ
ค่อยจะช่วยละบอกวิธีกิน
ฮึบ ฮึบ
เมื่อกินกล้วยเฮาบ่ควรกินไว้
ฮึบ ถ้าตีกอล์ฟหน่อยถ้าตีกอล์ฟ
กินยามได้ก็ต้องยำให้แลก
ครับ
เคี้ยวให้แต่ก็มากกล้วยย่อยไว้
นี่ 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 นี่
กินลงไปมันจึงบ่เจ็บท้อง
ยิบ ยิบ
เพราะทึกต้องกับหลักอนามัย
ลิงอุ้มแตงหน่อยลิงอุ้มแตง
เฮาตั้งใจและเฮ็ดตามครูสั่ง
ฮิ
บ่ฟ้าวฟังและยำแลกจึงคืน
ฮิ ฮิฮิ ฮิ
ถ้าเฮาฟื้นละกืนไว้ฟ้าวโพด มันให้ทนละแคนกล้วยก็มี
โอ้ยพี่ต๊อดพอแล้วเหนื่อย
ทั้งบอดีละมากกล้วย
เหนื่อย
โอเคโอ
ย่อยยาก
เหนื่อย
เคโอเคโอเคเจอกันในทีเอสน้อง
ทั้งลำบาก
โอเคพี่
ลวกคู่พ่อมึงอะลวกคู่ พอลูกกูชอบว่ะ
เฮ้ยพี่ตั้มสวัสดีครับพี่
<coughs> วันนี้ครับน้อง
พี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย stream หรือเปล่า
อ๋อเฟรมครับ
แอคหน่อยครับ
ไม่ต้องกรีดพี่ไม่กรีดนั่นนั้น เออเดี๋ยวมาดูก่อนนะประเทศเข้าได้ยังเนี่ยคนดู บอกมาตี <laughs>